วันนี้นะคะแนนพาทุกคนนะคะ มาชมกับบ้านที่สุดแสนจะ cozy crazy minimal สุดๆ ไปเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ชื่อว่าโมชิเฮาส์อยู่ในหมู่บ้านสสิการ 2 สงประภา 30 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ถูกแปลงโฉมจากคุณยายนะคะ อายุ 20 ปีนะคะ เป็นสาวสวยสุดน่ารัก so cute มากๆเลยค่ะ ข้างในนะคะจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กับคุณแนนและแนน แล้วก็คุณต้อมนะคะ จากเพจบ้านฟอร์คุณที่เป็นคนทำบ้านสวยๆหลังนี้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาชมทุกซอกทุกมุมเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
เลิศมากเลย แต่ก่อนอื่นเลยแนนขอรู้ก่อนดีกว่าว่าทำไมเราถึงเลือกบ้านหลังนี้แล้วบ้านหลังนี้เราได้มายังไงคะ
ค่ะ
พอดีว่าเห็นในเว็บเขาประกาศขายอยู่พอเห็นปั๊บก็เหมือนแบบเราเห็นภาพในหัวเลยว่าเราจะอยากจะทำบ้านหลังนี้หน้าตายังไง
ค่ะ ค่ะ หลังเนี้ยเรียกว่าทำเลดีมากๆเลย
ใช่ครับก็ตรงเนี้ยก็ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีดอนเมืองแค่ประมาณ10นาที
ค่ะ โอ้ใกล้มากค่ะ
นะครับแล้วก็ ทางด่วนนะครับศรีสมานตรงเนี้ยก็ใกล้มากๆครับก็ถือว่าเดินทางได้สะดวกสะดวกสบาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยเนาะ
ใกล้ครับก็ใกล้บิ๊กซีใกล้โรบินสัน
ค่ะ
มีตลาดด้วยเนาะตลาดอนันต์
นะครับ ตลาดบุญอนันต์
ก็ใกล้ใกล้ทุกอย่างเลยว่าใกล้ทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วบ้านหลังนี้ขนาดที่ดินอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เนื้อที่ประมาณ20ตารางวาถ้าพื้นที่ใช้สอยอะถ้ารวมทั้งหมดแล้วรวมระเบียงแล้วเนี่ยตกประมาณ140ตารางเมตร
ค่ะ อืม อ๋อใหญ่อยู่นะ
โดยประมาณ ใช่ครับใหญ่มากครับ
เรามาเริ่มกันในโซนแรกเลยดีกว่า โซนหน้าบ้าน เรียกว่าหน้าตาทุกคนต่างจากเพื่อนบ้านมาก
โอเค
คือเข้ามาแล้วแบบ อุ๊ย
ไม่เหมือนใครเลย
หน้าตาคนอื่นใช่คนอื่นเรียกว่าคุณยาย <laughs> ที่เดินเข้ามาคือคุณยาย แต่เข้ามาตรงนี้คือสาวแบบสาวสุดคิ้วอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
ต้องอยากรู้ก่อนเลยว่าแบบโซนแรกเราทำอะไรไปบ้าง
โซนแรกเนี่ยก็คือเรียกว่าทำใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับก็คืออย่างผนังบ้านเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวคือชอบแบบเป็นรูปมนๆรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับโค้งๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยออกแบบใช่ออกแบบผนังใหม่รูปใหม่แบบใหม่ทั้งหมด
อืม ค่ะ โค้งๆ สไตล์แบบมินิมอลนะ ค่ะ ค่ะ
คือเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นซี่เหล็กก็เลยออกแบบใหม่เป็นผนังเป็น
อืม
double wall ด้วย
อันนี้ใช่ไหมคะมีเรื่องเล่านี่คะ
<laughs> ใช่
อันนี้ double wall นี้
ใช่ พอดีช่างโทรมาถามคุณต้อมคุณต้อมตรงข้างหน้าผนังหน้าบ้านเนี่ยต้องการเป็นผนังแบบไหนครับ
อ่ะ
เพราะว่าผนังเสาเดิมเนี่ยมันเป็นอิฐมวลเบาเป็นผนังเดียวมันแค่9มิล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บอกช่างเอาเลยเป็น double wall ไปเลยครับถามตอนเมาไงพอออกมาอ้าวใครสั่งเนี่ย <laughs> ก็เรียบร้อยใช่ครับแต่ก็สวย
<laughs> จำไม่ได้ แต่มันน่ารักนะ มันก็เก๋ๆ
ครับ
แล้วก็ดูเป็นเหมือนแบบเป็นโค้งรับกับตัว exterior ของเราด้วย
ใช่ใช่จริงๆแล้วก็จงใจตั้งใจทำออกมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็ตรงรั้วที่จอดรถเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือทำเป็นแบบเลื่อน ทำเป็นแบบเลื่อนเป็นบาน
เป็นบานเลื่อน
บานเลื่อนสองชั้นด้วย
เลื่อนออก เป็นบานเลื่อนสองชั้นใช่ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นเหล็กทาสีขาว
เป็นเหล็กทาสีขาว
ให้ยิ่งเข้ากับบ้านมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับใช่
ในโซนตรงนี้ที่จอดรถ เรียกว่าที่จอดรถกว้างมากนะ
ครับ
อันนี้คือที่จอดรถคือ ไซส์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆปกติแล้วทาวน์เฮาส์ทั่วไปมันจะหน้ากว้างแค่4เมตร
อืม
แต่หลังเนี้ยหน้ากว้างประมาณ5เมตร
อ๋อ
เวลาเราดูหน้าบ้านแล้วมันจะรู้สึกว่าบ้านมันค่อนข้างกว้าง
ค่ะ ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกว้างมาก
ใช่ใช่ จริง
นะครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนจอดรถได้เยอะอยู่นะแบบลึกอะค่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วตรงเนี้ย ลึกประมาณ 5.2 เมตร
อืม
นะครับโดยประมาณนะครับก็สามารถจอดพวกรถกระบะก็ได้พวกรถตู้
ค่ะ อา อ๋อ
คอมพิวเตอร์หรือว่าเป็น Alphard อย่างเงี้ยก็ได้
ค่ะ อ๋อโหแล้วก็ตรงนี้ก็คือแต่เดิมเป็นมายังไงนะคะโซนนี้
นะครับ ตรงเนี้ยแต่เดิมเนี่ยจะมีเป็นเหมือนที่นั่งพักเป็นแบบปูนนะครับอยู่ตรงบริเวณแถวๆตรงนี้
อืม ตรงนี้เลยแล้วเราก็จัดการ
ใช่
ทุบออกแล้วก็ปรับขั้นบันไดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันก็ดูอึดอัดเนาะแต่ตอนนี้คือดูโล่งมากเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เปลี่ยนกระเบื้องทั้งหมดแล้วก็ทำตัว
ทั้งหมดเลย
step นี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ step นี้ก็ทำใหม่นะคะทำใหม่หมดเลยค่ะ
อ่า อืม ค่ะ ในตัววัสดุอื่นๆหน้าบ้านก็คือไม่เหมือนเพื่อนบ้านเรามีเปลี่ยน
<chuckles> ก็คือหาบ้านหลังนี้ไม่ยากค่ะเข้ามาก็คือจะเจอเลยว่าเออใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนทั้งหมดเปลี่ยนหน้าตาอันนี้เป็นอลูมิเนียมไหมคะกรอบ
เป็นอลูมิเนียมค่ะเป็นลายไม้
กรอบหน้าต่างแล้วก็เป็นประตูที่เป็นใหม่ให้
ใช่ค่ะประตูไม้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ทุกคนพอเปิดเข้ามาแล้วแบบว้าวมากน่ารักแล้วก็มีความแบบดูมินิมอลสุดๆเลยอันนี้คือในโซนแรกเราทำอะไรไปบ้างคะมีความพิเศษยังไงบ้างคะคุณตอม
ก็โซนแรกเนี่ยคือจะเท้าความก่อนว่าตอนแรกๆที่มาเห็นภายในตัวบ้านเนี่ย
ค่ะ
คือด้วยจากว่าบ้านเนี่ยมาประมาณ20ปีเนาะ
อืม
สมัยนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยเขาจะนิยมเป็นบ้านเล่นระดับคือฟังก์ชันเดิมของบ้านเนี่ยมันดูดีอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนหน้าตาใหม่อย่างเช่นฝ้าเนี่ยคืออย่างเดิมที่ผมบอกอะว่าผมชอบแบบเป็นมุมโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็เลยออกแบบความเป็นตัวเราเข้าไป
ค่ะ
เราก็เลยเปลี่ยนฝ้าใหม่ทั้งหมด
อื
เป็นฝ้าใหม่ทั้งหมดแล้วก็เล่นสีเล่นแสงเข้าไปนะครับแล้วก็ออกบ้านเนี่ยชอบเป็นบ้านโทนขาว
ม อ่า ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้รู้สึกโล่งโปร่งสบาย
อืม
นะครับอย่างโซนแบบโซน living room ตรงนี้ครับที่ออกแบบเนี่ย
ค่ะ
เราอยากออกแบบให้มันมีฟังก์ชันในการแบ่งโซนของมันเอง
อืม ค่ะ
แต่ยังมีความแบบว่าสามารถ connect กับโซนอื่นได้ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับโซน
อืม
living room เนี่ยก็คือเราก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ
ค่ะในโซนเนี้ยเท่าที่แนนเห็นเนี่ยมันยังมี space ด้านหลังของตัวโซฟาอยู่
ใช
space ตรงเนี้ยจ่ริงๆมันสามารถใช้งานได้อีกเยอะเลยนะทุกคน
ใช่ครับ
มันมีไอเดียหลายอย่างนะถ้าเกิดทำเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกลิ้นชักเก็บรองเท้าหรือแบบเป็นเก้าอี้เป็น foyer ที่ไว้สำหรับแต่งตัวก่อนออกจากบ้านก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยโซนเนี้ยคือที่ผม blank เอาไว้อย่างเงี้ยครับคือเผื่อว่าใครที่จะมาแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากกว่า
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นเอ้ยบางคนเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
เหมือนมีเฟอร์นิเจอร์ตัวเองเยอะอะมีรองเท้าเยอะอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะแบบแบ่งโซนตรงเนี้ยออกมาเป็นที่พักวางรองเท้าปิดรองเท้า
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะเรียกว่าบ้านนี้เรียกว่าเป็นสไตล์มินิมอลเลยแบบที่นันเห็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเนี้ยตอนที่ออกแบบมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่วนตัวเราชอบบ้านที่โทนขาวอยู่แล้ว
อือหือ
ก็ประจวบเหมาะกันเลยว่าตรงสไตล์มินิมอลเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่เราถนัดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ชอบแบบบ้านที่แบบเป็นสไตล์มินิมอลแต่ว่า ยังเน้นความเป็นตัวเองตัวเองก็ชอบบ้านที่มันโล่งโปร่งสบาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบบ้านที่ไม่ได้มืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
เราก็เลยมีการออกแบบเรื่องแสงเรื่องสี
ค่ะ
แล้วก็เรื่องโทนของบ้านเนี่ยให้มันดูเป็นออกใช่ออกแนวอบอุ่นอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อาใช่เพราะว่าเข้ามาทุกคน แนนรู้สึกถึงความแบบเป็นความอบอุ่นจริงๆเหมือนเวลาแบบสมมติเราไปทำงานมาเหนื่อยๆเนาะเข้ามาแล้วมันรู้สึกแบบโอ้อบอุ่นจังมัน cozy แบบบ้าน welcome เรากลับบ้านอะอันนี้สูงเท่าไหร่คะ ceiling นี้
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโซน living room เนี่ย สูงเนี่ยมันจะมี2ระดับก็คือระดับแรกมันจะ2.4
ค่ะ ค่ะ
และระดับที่2ที่จะเป็นฝ้าหลุมลึกไปก็ 2.6
ค่ะ อ๋อ2.6
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็
จะไม่เหมือนโซนอื่นถ้าเกิดโซนอื่นไล่ลงไปเนี่ยจะประมาณ2.7
ค่ะ อ๋อโอเค
ใช่ครับ
สูงนะทุกคนแบบก็เลยทำให้บ้านรู้สึกแบบโปร่งโล่งเลยแล้วก็พื้นอันนี้เท่าที่เห็นอันนี้เป็นปู SPC เลยไหมคะ
ใช่ครับเป็น APC ขนาด4มิลอันนี้เราคือเราปูเป็นโฟมขนาด2มิล
อืม ซึ่งอันเนี้ยคือจริงๆเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าบ้านเป็นบ้านเก่าแล้ว step เนี้ยมีอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ ใช่มันมีมาอยู่แล้ว
แต่ว่าระแนงนี้ก็คือมีอยู่แล้วหรือเราทำเพิ่มนะ
อันนี้ทำเพิ่มครับตอนแรกๆเนี่ยมันเป็นแบบเป็นไม้เก่าๆ
อ๋อ
<laughs> ใช่เป็นไม้เก่าๆแล้วเรารู้สึกว่า
<laughs>
เราอยากให้มันดูโล่งมากกว่านี้ครับเออไม่ให้มันดูเบามากกว่านี้
ค่ะ อืม
เราก็เลยเป็นลักษณะของเป็นเหล็กเป็นรั้วเหล็ก
ซี่เล็กๆให้มันดูแบบ
อ่าให้ซี่มันกว้างขึ้นแล้วเบาขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ดู ค่ะ โอเคแล้วก็โซนเนี้ยจริงๆจริงๆทุกคนบ้านตรงโซนเนี้ยคือกว้างมากนะแบบคือสามารถจริงๆวางโต๊ะกินข้าวยาวๆอะถ้าอยู่กันหลายคน
ใช่
ใช่แล้วก็หรือมุมนี้จะทำเป็นโซนแบบ
ใช่
entertainment room เป็นแบบ
อ่า
ทำเป็นโต๊ะทำงานอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่ คือสมัยเนี้ยที่ผมมองว่าคนอยากมีบ้านเนี่ยบางทีเขาก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขาบางคนก็มีน้องหมาน้องแมว
ค่ะ ทำตรงนี้เป็นที่นอน
เราก็สามารถทำเป็นบริเวณแถวนี้ก็ได้อย่างเงี้ยครับใช่
ค่ะโอ้เก๋ๆทางขวาจะเห็นเป็นประตูหนึ่งบาน
ครับ
ไปไหนคะอันนี้
อันนี้ <laughs> ห้องเก็บของ
<chuckles> อ๋อมันนึกว่าประตูวิเศษ
ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอ่ะจะมีปัญหาเวลาเราอยู่นานๆไปอ่ะมันจะมีปัญหาว่าของเราอะส่วนตัวมันจะเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีปัญหาตามมาว่าเอ้ยของเราจะเก็บไว้ไหนที่ไหนอย่างบ้านหลังนี้ห้องเก็บของใหญ่มาก
อืม ตอบโจทย์นะสำหรับคนของเยอะ
ตอบโจทย์ได้เลยใช่ครับคือมีอะไรก็ใส่ไปได้เลย
อ่า
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะแล้วโซนนี้ก็คือเป็นโซนทานข้าวเนาะที่เรา mock up เตรียมโต๊ะทานข้าวไว้ให้
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็คือเราแถมให้หมดเลยทุกอย่างเลย
อืมโอเค
นะครับ
ค่ะแล้วด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำไหมคะอันนี้
ใช่ด้านหลังก็คือเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำเนี่ย
อ่า ค่ะ อะขอแอบดู
ข้อดีของบ้านหลังเนี้ยก็คือห้องน้ำ
อืม
มันจะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งห้องมันจะไม่ได้แบบ
ค่ะ
ไม่ได้เล็กมาก
ใหญ่นะ
อันใช่ครับใหญ่มากครับแล้วเราก็รื้อใหม่หมดเลยครับ
ค่ะ
อันเก่าคือไม่มีอันเดิมเหลือเลย
อืม
พวกพื้นอะไรเนี่ยเราก็ทากันซึมอะไรหมดแล้วแล้วก็คือส่วนตัวเราชอบเป็นลักษณะของเป็น
ค่ะ
double wall ขึ้นมา
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยห้องข้างบนกับห้องข้างล่างเนี่ยก็คือมันจะเหมือนกันคือมันจะมีเป็น double wall ขึ้นมานิดนึงเอาไว้วางของวางพวกน้ำยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถวางได้แล้วก็มีลูกเล่นในการแบบทำเป็นต่างระดับมานิดหนึ่งประมาณเนี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม น่ารักมากแล้วโทนสีก็คือแตกต่างจากข้างนอกนะ
ใช่ ใช่
เหมือนก็จะเป็นแบบอีกสีหนึ่งเพื่อตัดเหมือนเขาเรียกว่าตัดเลี่ยนเนาะ
ใช่ ใช่ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
<laughs> ค่ะ
ปกติบ้านเนี่ยแบบมินิมอลก็จะเน้นโทนขาวเนาะ
ค่ะ
ใช่เราก็อยากจะมีแบบเอ้ยมีลูกเล่นเข้าไปหน่อยนึง
อ่าเพิ่มสีเข้าไป
ใช่เพิ่มสีเข้าไปใช่ครับแต่ว่าโทนคู่สีมันก็ยังได้อยู่
นิดนึง ค่ะแล้วกว้างนะ ค่ะ
ครับ
แล้วโซนถัดมาก็จะเป็นโซนห้องครัว
ครับ
ซึ่งโซนเนี้ยก็คือ ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงคะ
<laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยประตูตรงนี้ก็คือเขาจะมีเป็นแค่ทางเข้าเล็กๆเท่านั้นเองนั่นนะครับ
<laughs> อืม
ทางเข้าเล็กเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้มันเชื่อมต่อกับตัวบ้านเนี่ยมันได้ง่าย
ค่ะ อืม
เราก็เลยทุบตรงนี้ออกครับ
ทุบอีกแล้วค่ะ
ทุบอีกแล้ว <laughs> ทุบออกแล้วก็ทำเป็นมุมโค้งทำเป็นมุมโค้ง
<laughs> อืม
ให้มันเป็น signature เรา
ใช่เป็น signature เราแล้วก็ตรงครัวตรงนี้ครับก็รื้อใหม่หมดเลย
อ่า
ของเก่าเรารื้อใหม่แล้วเราก็ ก่อเคาน์เตอร์ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นตัวยาวอย่างนี้เลย
ค่ะ อ๋อ เป็นตัว L อย่างนี้แล้วก็ให้ไว้ทั้งหมดเลยทั้งตัวฮูดเตาเนาะ
นะครับ ใช่ ใช่ hood เตา sink ให้หมดครับแล้วก็รวมถึงฝ้าเนี่ยเราก็ยกสูงขึ้น
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ประมาณ3เมตรโดยประมาณ นะครับแล้วก็ทำเป็นช่องแสงเอาไว้ให้เผื่อช่องแสงธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ อืม จริงเพราะว่าอันเนี้ยเห็นเลยว่าช่องแสงก็คือเหมือนเป็นไฮไลท์ของบ้านทาวน์โฮมหลังนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่
ในโซนที่เป็นห้องครัว
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ออกแบบเนี่ยส่วนตัวเราชอบแสงธรรมชาติอยู่แล้วเราก็เลยตอนที่ทำครัวเนี่ยครับก็ยกหลังคาขึ้นไปแล้วก็ทำครัวทำฝ้าใหม่แล้วก็ทำช่องแสงลงมาเพราะตรงเนี้ยที่ออกแบบมาตอนแรกๆเนี่ยเรากะว่าจะมีเป็นตู้เย็นแล้วก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้าก็เลยทำเป็นช่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
service นะครับเป็นพวกปลั๊กไฟอะไรเตรียมไว้ด้วย
อ่า อ่าเดินน้ำท่อเธออะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับก็เลยเผื่อว่าแบบเอ้ยมีแสงธรรมชาติเข้ามาด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าให้มันโล่งแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ
ค่ะ ใช่ อ่าคือต้องบอกว่าทาวน์โฮมส่วนใหญ่อะคือด้านหลังมันจะดูทึบเนาะดูอึดอัด
ใช่ใช่
แล้วอันเนี้ยคือพอมีช่องแสงปุ๊บตรงเนี้ยคือสว่างเลยนะแล้วก็ดูแบบเหมือนรับแสงธรรมชาติได้จริงๆแล้วเรียกว่าบ้านหลังเนี้ยคือ detail มากๆแล้วก็ใช้ของดีแถมหลายอย่างมากๆที่สำคัญทุกคนเขาแถมเครื่องกรองน้ำด้วยค่ะ
ครับ
เครื่องกรองน้ำ Philips Water Purifier AUT 1211ค่ะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นหัวของเครื่องกรองน้ำเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ขอแอบดูตัวเครื่องนิดนึงอ๋อตัวเครื่องก็เล็กอยู่นะกระทัดรัดเลยถ้าดูจากตาเปล่าทุกคนก็คือไม่ถึง10เซนเลยอันนี้ติดตั้งง่ายไหมคะ
ได้เลย ใช่ค่ะ ติดตั้งง่ายค่ะด้วยความที่ตัวเครื่องเขาเป็นขนาดไซส์เล็กไซส์มินิอะค่ะติดตั้งง่ายมากค่ะแล้วก็ทางเดินน้ำก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวค่ะการเชื่อมต่อจะเป็นแบบไม่มีท่อค่ะทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมค่ะแล้วก็ทำให้ตัวเครื่องนั้นปลอดภัยด้วยอันนี้ก็คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ทำไมเราถึงเลือกเครื่องกรองนี้คะ เท่าที่แนนทราบเนี่ยคือข้อดีของเขาคือเป็นเครื่องกรองน้ำและมีการกรองแบบพิเศษที่ช่วยขจัดสารอันตรายต่างๆ พวกตะกอนคลอรีนสารตกค้างอื่นๆเนาะแล้วก็สามารถกำจัดได้มากกว่า
ค่ะ
99% ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะยังคงรักษาแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ไว้อีกด้วย
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีไส้กรองเป็น3ไส้กรองค่ะ แล้วก็กรองด้วยไส้กรอง
ค่ะ
UF นะคะ ซึ่งอายุการใช้งานของไส้กรองตัวเนี้ย2ปีเลยนานถึง2ปีเลยค่ะ
ค่ะ อา นานนะ
แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาเปลี่ยนไส้กรองง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าเขาวางระบบเป็นแบบแนวนอนและที่สำคัญรักโลกด้วยไม่มีน้ำเสียสักหยดเลย
อืมค่ะ อา อ๋อ ดีงามมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ชอบก็คือไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยค่ะรุ่นนี้
โอ้ดีมากเลย
ใช่
และเกิดใครนะคะที่สนใจเครื่องกรองน้ำที่ดีต่อสุขภาพเครื่องนี้นะคะที่มีไซส์ขนาดกระทัดรัดเนาะติดตั้งง่ายประหยัดด้วยนะคะก็สามารถไปตามพิกัดกันด้านล่างนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมชั้น2กันก่อนแต่ว่าได้ข่าวว่าชั้น2มีหลายไฮไลท์เลยทั้งระเบียงใหญ่มากแล้วก็ห้องน้ำที่ทุกคนมาตามหา
ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> ค่ะ
<laughs> แพ้ลายกระเบื้องกันเดี๋ยวไปชมกันข้างบน
อ่า
ก่อนเราที่จะขึ้นไปชั้น2นะครับคืออยากจะให้คุณแนนเห็นตรงนี้นิดนึง
ค่ะ อืม
คือตรงราวบันไดเนี่ยผมยังคงเอาไว้เป็นแบบเดิมอยู่
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนที่แรกๆเนี่ยที่ออกแบบเนี่ยเรารู้สึกว่าราวบันไดเนี้ยถ้าเราปรับให้มันเป็นสไตล์มินิมอลแบบของเราเลย
อืม
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบ้านหลังนี้เลย
ค่ะ
อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าคืออยากให้มันมีกลิ่นอายของบ้านหลังเดิมอยู่ด้วย
อืม อาก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ไม่อยากแบบให้มันเปลี่ยนใหม่ ใช่ครับก็เลยแบบว่ายังเป็นมันราวบันไดนี้อยู่
เป็นไม้ใช่ไหมคะอันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไม้จริงแล้วก็เป็นไม้แบบคุณภาพยังดีอยู่อย่างเงี้ยช่างเนี่ยลงสีจริงนะครับประมาณ5รอบได้จนกว่าความเงามันจะขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ อืม อาจนกว่ามันจะสวยแบบนี้เลยนะทุกคน
อย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่ครับ
ก็ยังดูมีความเป็นแบบคงเอกลักษณ์เป็นเสน่ห์ของบ้านหลังนี้ไว้ที่ราวบันไดเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่อันนี้คือส่วนตัวชอบแบบนี้มาก
อืมจริงๆบ้านหลังนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบเด็กผู้หญิงคิ้วๆแต่ว่าก็จะมีความวินเทจอยู่นิดนึง <laughs> อาโอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ
นะครับ อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น ครับ ไป
พอขึ้นมาชั้น2ค่ะทุกคนจะเห็นว่าโซนเนี้ยเป็นโซนที่มีห้องโถงอยู่หนึ่งห้องนะทาวน์โฮมปกติจะไม่ค่อยเห็นห้องโถง
ใช่ใช่ครับปกติแล้วเนี่ยห้องเนี้ยที่ผมคิดไว้ก็อาจจะเป็นห้องน้องแมวน้องหมาก็ได้
ค่ะ อ่า
หรือว่าจะเป็นห้องนอนอีกเล็กห้องอีกห้องหนึ่งก็ได้
ห้องเล็กนึงอ่ะ
ห้องพระก็ได้
ห้องพระ
ใช่เป็นห้องพักก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ห้องทำงานห้อง entertainment ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็เหมือนแบบว่าเป็นลูกเล่นทั่วไป
ค่ะ
ที่มันเพิ่มขึ้นมา
อ่า
จากปกติที่ทาวน์เฮาส์ที่ควรจะมีอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่คือจริงๆหายากนะที่แบบว่าพอทาวน์โฮมแล้วขึ้นมามีตรงส่วนกลางตรงนี้ด้วย
ก็เหมือน feel ประมาณบ้านเดี่ยวเออ
บ้านเดี่ยวอ่า
<laughs> feel ประมาณบ้านเดี่ยวแบบขึ้นมาแล้วก็จะมีเป็น
บ้านเดี่ยวจะมี
ที่พักนิดนึง
ที่พักนิดนึงเป็น ห้องโถงอ่าใช่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น feel ประมาณอย่างนั้นมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
living room นิดๆ ค่ะ ค่ะ โอเค ส่วนถัดไปจะเป็นห้องนอนทั้งสองฝั่งเนาะฝั่งนู้นจะเป็น master bedroom แล้วก็เป็นห้องน้ำอ่ะขอดูห้องน้ำที่เขา
ใช่ ใช่ครับ
มาเดี๋ยว
ว่ากัน
อ่า
present เอง
ว่า
<laughs> โอเค
ที่เขาว่ากันว่ามันเป็นไฮไลท์แล้วทุกคนมาตามหามันยังไงคะคุณแนน
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะคือห้องน้ำอันเนี้ยกว่าจะได้มามันยากมาก ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเราต้อง match ลายกระเบื้องให้มันเข้ากันเพราะกระเบื้องที่เราเลือกมามันจะเป็นลาย
ค่ะ อืม
แบบเนี้ย feel คืออยากทำห้องน้ำให้เหมือนห้องน้ำคาเฟ่อะไรประมาณนั้นถ่ายรูปสวยอะไรเงี้ยถ่ายรีวิวได้ค่ะแล้วเราก็มีการติดกระจกเป็นแสงไว้สำหรับสาวๆแต่งหน้าได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ ผู้หญิงแต่งหน้าแต่งหน้า อืม
อ่างก็เปลี่ยนให้ใหม่สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ที่สำคัญคือห้องนี้จะเป็นแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งให้แล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมมันดูสนุกนะมันดูแบบโอเค่มีการตัดอะจากความมินิมอลกลับเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนอีก
ใช ถูกต้องค่ะ
mood หนึ่งเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะห้องน้ำนี้มีประตูที่เชื่อมกันกับ master bedroom
ถูกต้องค่ะ
อ๋องั้นแปลว่าห้อง master bedroom ก็คือเหมือนมีห้องน้ำในตัวเนาะและในส่วนของห้องนอน master bedroom ห้องนี้ไฮไลท์มากๆเป็นยังไงคะรู้แต่เห็นจากตอนนี้คือกว้างมาก
ใช่กว้างมากๆครับปกติแล้วเนี่ยถ้าทาวน์เฮาส์ทั่วไปอ่ะห้องนอนข้างหน้ามันก็จะเล็กๆนิดนึงเนาะแต่ห้อง่เนี้ยบอกได้เลยว่าวางเตียงขนาด6ฟุตเนี่ยวางได้สบาย
อ่า ใช ค่ะ ใช
แล้วก็ที่ผ่มทำเนี่ยจากแต่ก่อนนะครับตรงระเบียงเนี่ยทางเข้าทางออกมันจะเป็นประตูบานเล็กๆแล้วก็จะมีหน้าต่าง
อืม บานเล็กๆอยู่
ใช่ใช่ครับอันเนี้ยเราก็เลยต้องการที่จะแบบให้แสงมันเข้าเยอะขึ้นเพื่อที่ห้องมันดูโล่งโปร่งสบายอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า เรียกว่าคือห้องเนี้ยกับข้างหน้าใหญ่มากเลยนะ
ครับ
ห้องนี้คือวางเตียง6ฟุต1เตียงเหลือที่อีกฝั่งหนึ่งสามารถทำเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งก็คือสบายมาก
ใช่
จัดเต็มได้เลย
จัดเต็มจริงๆอ่ะห้องเนี้ยที่ผมชอบอย่างเลยก็คือเราวางปลั๊กไฟไว้ทั้งสี่มุมเลย
<laughs> ค่ะ อ๋อ
วางไว้ก็เผื่อว่า
หมุนฝั่งไหนก็ได้
แล้ว เออฝั่งไหนก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้เราก็นักโซเชียลเนาะ <laughs> ติดอะไรตรงเนี้ยละอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ อืมโอเค
ใช่
ซึ่งพอมาตรงเนี้ยก็คือตอนแรกมันเป็นบานเล็กๆแล้วเราเปลี่ยนใหม่เป็นกรอบอลูมิเนียมลายไม้
ใช่ครับ
ค่ะแล้วด้านหน้าเห็นว่าเป็นไฮไลท์
โอ้โฮอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนที่ทำตอนแรกเนี่ยคิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะตรงระเบียงนี่เราจะทำยังไงกับเขาดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดๆค่ะ อืม
ตอนที่คุยกับทางวิศวกรตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องทำเยอะทำเยอะมาก
ค่ะ คือตอนแรกมันเป็นสภาพไหนมาคะ
ๆสภาพคือมันเป็นระเบียงครับแต่มันทรุด แล้วมันก็เท
อืม
เอียงมันจะเอียงเทไปฝั่ง
เอียงแล้วก็มันจะมีเป็นหลังคาตรงนี้นิดหนึ่งราวระเบียงตรงเนี้ยครับที่เราจะต้องเปลี่ยนแต่เดิมเนี่ยมันเป็นราวปูนครับ
โอ้ ค่ะ
เป็นราวปูนทั้งหมดเลยใช่
อ๋อมันแบบ จะดูอายุเยอะๆหน่อยนะตรงนั้น
ใช่มันก็เลยเวลามันมีระเบียงมีชั้นขึ้นมาตรงเนี้ยครับมันเป็นตัว
<laughs> ค่ะ
ที่มันหนักมากๆมันก็เลยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้บ้านให้ตรงเนี้ยมันทรุดลงแล้วก็เปิดตรงนี้ออกไปเพื่อที่จะรับลมรับแสงแดดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
ใช่
แล้วก็ตรงโซนของฝั่งนู้นที่เป็นผนัง
ผนังตรงนี้เนี่ยคือเราตั้งใจกั้นโซนได้
ให้เรา private ขึ้น
ใช่ให้เราดูแบบ private ขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีเดินก๊อกเดินสายอะไรไว้ให้
ใช่ครับก็คือตรงระเบียงเนี่ยคือเรามองจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ออกแบบเนี่ยไม่ได้เพื่อความสวยงามอย่างเดียว
อือหือ
ตอนออกแบบเนี่ยคือเราเน้นใช้งานได้จริงด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยจุดที่ตรงระเบียงข้างนอกเนี่ยก็เดินก๊อกน้ำเดินปลั๊กไฟไปด้วยครับ
อือหือ อืม
เผื่อว่าอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องซักผ้าแล้วไม่สะดวกที่จะวางภายในบ้าน
ค่ะ อ่า
เราก็สามารถวางที่ตรงระเบียงได้
อ๋อนี่ไงมีที่ซ่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มีตรงฝั่งนี้ก็คือซ่อนวางไว้ได้ก็เพื่อความสวยงามด้วยคนอื่นมองมาจากข้างนอกก็คือไม่เห็นแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนเนาะ
อาใช่ๆ
อีกหนึ่งห้องนอนห้องนอนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่เหมือนกัน
จริงๆแล้วเนี่ยห้องนอนห้องเนี้ยก็คือเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับของบ้านหลังนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้องนอนเนี่ยถ้าเราดูจริงๆแล้วอะมันจะเกือบเท่ากับห้อง
ค่ะ
master room เลย
ใช่คืออันนี้เป็น queen ถือว่าเป็นห้องแบบ second master bedroom ได้
ใช่ๆเป็น Second Master Bedroom ได้ครับติดเวลาแบบว่าออกแบบมาเนี่ยปกติทาวน์เฮาส์ทั่วไปอะ
ค่ะ
มันจะต้องมีห้องใหญ่ห้องหนึ่งห้องเล็กห้องหนึ่งใช่ครับแต่อันเนี้ยคือห้องนอนห้องที่2เนี่ยก็เกือบใหญ่เท่า
ใช่ ใช่ เท่ากับห้องนู้นแล้ว
อาเท่ากับห้องนู้นแล้วใช่ครับ
แต่ว่าห้องเนี้ยนั่นสังเกตเห็นมีกระจกอยู่สองฝั่งเลย
ใช่ครับก็คือตอนที่ออกแบบตอนแรกเนี่ยก็คือกระจกด้านเนี้ยเป็นกระจกที่รับแสงมาอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยในเมื่อตรงกลางเนี่ยมันมีเป็นโซนอเนกประสงค์อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไป
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อื
ใช่ก็เลยเพิ่มหน้าต่างอีกบานหนึ่ง
ม อืม
มันจะได้สามารถที่จะ connect ข้างนอกเนี่ยได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าพอมีกระจกมีหน้าต่างเนี่ยมันทำให้พอรับลมรับแสงธรรมชาติมันทำให้ห้องดูกว้างมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่
แล้วมันเพิ่มมิติให้กับห้อง
ใช่ครับใช่
สวยงามมากขึ้นเนาะ
ใช่
แล้วบ้านที่เราทำกันทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในการรีโนเวทนานไหมคะ
จริงๆแล้วตัวบ้านเนี่ยใช้เวลาในการ renovate ประมาณ2เดือนครับแล้วก็ใช้เวลาในการออกแบบประมาณ1เดือน
อืม โอ้เรียกว่าสิริรวม3เดือน
ประมาณ3เดือนใช่
เฮ้ยไม่นานนะกำลังดีเลย
ไม่นานครับไม่นานไม่นานครับ
แล้วตอนนี้บ้านนี้ก็คือเรียกว่าประกาศขายอยู่ให้ทุกอ่ย่างอย่างที่เห็นในคลิปเลยใช่ค่ะ
ใช ใช่ครับใช่ทุกอย่าง
ขายอยู่เท่าไหร่คะ
ราคาขายอยู่ที่2,800,000
อ่า
อ่าครับผม
ดีงามนะทุกคนเรียกว่าเป็นแบบบ้านทาวน์โฮมที่หน้ากว้างแล้วก็ให้ทุกอย่างแบบนี้ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องติดกับช่างและใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะเข้าชมบ้านสวยๆหลังนี้นะคะก็สามารถตามพิกัดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าในอนาคตโปรเจกต์ของบ้านฟอร์คุณจะเป็นยังไงรอติดตามชมกันนะคะทุกคนวันนี้เราทั้ง3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไปละค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย